ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี นู๋นิ channel ครับวันนี้ผมมานะครับที่อำเภอสวนผึ้งนะครับพา เอฟ ซี มาเที่ยวนะครับอ่าตอนนี้กำลังยืนอยู่ที่หมู่บ้านหอมเทียนนะครับบ้านหอมเทียนอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เชิญครับ
บ้านหอมเทียนสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แหล่งท่องเที่ยวสร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวหลายคนที่มาเยี่ยมเยียน เพื่อนๆจะเพลิดเพลินตั้งแต่ทางเข้าซึ่งอยู่ตีนเขาเดินขึ้นไปแวะซุ้มนู้นซุ้มนี้เหมือนเดินดูงานศิลปะจากแกลเลอรี่กันเลยทีเดียวครับ มีการสาธิตวิธีการทำเทียนหอมๆสีสันสวยงามด้วยครับเพื่อนๆ ภายในบ้านหอมเทียนตกแต่งด้วยของเก่าสะสมหายาก ภาชนะสังกะสี ตะเกียงโบราณของเล่นเก่าๆ เดินขึ้นมาถึงจุดสูงสุดจะพบกับร้านกาแฟสุดเก๋ วิวสวยมองเห็นเทือกเขาตะนาวศรี ที่สำคัญครับ มองเห็น สามร้อยหกสิบ องศา เพราะร้านกาแฟร้านนี้เขาสร้างอยู่บนยอดไม้ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านหอมเทียนกันเลยทีเดียว
ครับเป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี นู๋นิ channel ครับวันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือ อ่าบ้านหอมเทียนนะครับที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับก็มีสิ่งต่างๆนะครับให้ชมอย่างเพลินอกเพลินใจเพลินตาเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนู๋นิ channel ได้นะครับติดตามนู๋นิ channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ